ในเมื่อสนุกสนานกันมาแล้วก็มารับบุญให้มันเต็มๆเลยวันนี้ อาทุกท่านเดี๋ยวค่อยต่อยอดนะครับถวายเสร็จแล้วก็จะเอามานับมานับแล้วก็ถวายนะครับถวายแต่ทางมือ พร้อมแล้วก็พนมมือขึ้นครับ
นั่งลงลูกนั่ง
กราบ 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 กราบบูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันครับ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเท มิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ครับต่อไปก็จะเป็นการ กล่าวถวาย พระป่านะครับ กล่าวนโมพร้อมกันครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยกไว้ ยกยกขึ้นยก ว่าตามนะครับ อิ
อิเมมยังพันเต
อิเมมยังพันเต จตุปัจจเย อิทะ อาหรติวา ภิกขุสังฆสะ นิยาเทมะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิเม จตุปัจจเย ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายปัจจัยเหล่านี้ มาณที่นี้แล้ว ขอมอบถวาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์ จงรับปัจจัยสี่เหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข แด่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลและนานเทอญ
มา
สาธุครับ
ถวายก่อนแล้วก็รับพรแล้วก็ไปนับ เตรียมตัวรับพร ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาคารัง
โยมลูกมาเรียนจบฉลาดกันแท้
เอวะเมวะอิโตทินังเปตานัง
ได้ทศพรสิบเก้าก็ข้างหาเพิ่นว่าจังซั่น
อุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมัง
กับ
อิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา
เด้ อ บัดนี้
จันโทปนะระโสยะถา
ได้แก่อินทาไทยประทานพรทุกอย่าง
มณิโชติ ระโสยะถา
ให้แก่พลิตรีเก็บเจ้านั่งเงาแม่เมือง
สัพพ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร
ตอนนี้ยาได้เครื่องใจดอน
โค วินาศตุมาเต
จักมีโชคใหญ่โชคจากไหลลังเขาหาเจ้าละมาก
ภวัต วันต รายโยสุขีท
วนี จ้าขาคุณเหลือล้นไสโยเศรษฐีโชคคนหลายจังสี่พอ
กายโก ภวะ อภิวา ทนาสี ลิสนิจัง
นะบนนอ
พุทธาปจายโน
ย มหาบอ
จัตตารโธัมมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ย โล
ภาลัง เอาไปรับ นั่งตรงกัน